ผมดร.ภูมิประวิทย์ชัยภูริเฮรัญจกุลนะครับ ก็ตอนนี้ก็เปิดศูนย์ พัฒนาการแพทย์และรวมถึงคลินิกนะครับ ก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของภาวะการแก้ไขความพิการ ความบกพร่อง คนที่เป็นปัญหาเรื้อรังนะครับ เราก็เป็นจุดหนึ่งที่ เป็นเรียกจุดแสงสว่างจุดประกายความหวังให้กับคนพิการทั้งประเทศเลย ความพิการมันมีอยู่2ประเภท ความพิการที่เกิดจากภาวะของสมองเนี่ยเกิดจากภาวะความดันสูงเต็มๆอยู่แล้วเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกสมองบวมนะครับส่วนภาวะความพิการที่เกิดจากเบื้องล่างนะครับท่อนล่างลงมาเนี่ยนั่นคือเรื่องของเข่าเสื่อม ขาอ่อนแรงหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทพวกนี้นะครับเราก็สามารถให้ความรู้เขาได้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเราสามารถป้องกันได้ ถามว่าถ้าเป็นแล้วแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้ คนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นปลายประสาทเนี่ยนะฮะ เราจะต้องทำโดยการดึงโครงสร้างเลย นะครับเพื่อให้ถูกการกดทับของปลายประสาททั้งหลัง นะครับเครื่องตัวนี้นะครับเครื่องตัวนี้นะครับมันทำงานโดยการค่อยๆดึงโครงสร้างของกล้ามเนื้อคลายออกนะฮะเพื่อให้เลือดเนี่ยมาเกิดการคลายตัวนะครับ แล้วก็พอเกิดการคลายตัวปั๊บพวกกระดูกที่กดทับไปที่ปลายประสาทเนี่ยจะค่อยๆเคลื่อนออก สิ่งนี้สำคัญมากการรักษาในกระบวนการเนี่ยนะครับเราใช้ ในหลักของธรรมชาติบำบัด นะครับไม่ว่าจะเป็นการกดจุด นะครับการรีดการคลึงนะครับหรือการตรวจวิเคราะห์สัญญาณของพังผืดว่ากลุ่มก้อนพังผืดนั้นไปกดทับเส้นเลือดตรงไหนคนที่เข้ามาใช้บริการของเรานะครับหนึ่งนะครับเป็นคนที่ ศึกษาดูงานที่หน้าเฟซเรา สอง คนที่รู้จักในงานของเราโดยการเราลงพื้นที่ช่วยเหลือคนยากจน คนพิการพระสงฆ์แม่ชี เราลงสนามพื้นที่เห็นภาพอย่างนี้มันติดตาเรา เราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือคนเหล่านี้ให้ได้ผู้ป่วยบางคนที่ผมลงพื้นที่บอกตรงว่าแทบไม่มีจะกิน นะครับเงินไม่มี บ้านอยู่กับตอบแถมยังต้องพิการ เรามีเจตนาอยากจะบอกทุกท่านว่าตอนนี้นะครับอย่าสิ้นหวัง นะครับเราช่วยคนได้ ถ้าวันนี้นะครับคนมีเอื้อเฟื้อคนไม่มีสังคมมันก็น่าอยู่ครับ เรื่องยิ่งถ้าเป็นเรื่องของภาวะการช่วยเหลือคนพิการคนที่เขาได้รับความทรมานจากการเดินเหินไม่ได้เนี่ย ผมว่ามันยิ่งใหญ่ ความสุขของผมนะครับก็อย่างที่บอกนะครับคือเราได้เห็นรอยยิ้ม รอยยิ้มของคนป่วยรอยยิ้มของผู้ยากไร้ นะครับไม่มีจะกินแต่วันนี้เขาได้รับการช่วยเหลือจากเรา ชีวิตของคนนะครับมันมีค่ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด นะครับมันเทียบกันไม่ได้เลยณวันนี้เราได้ให้ชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งเขากลับคืนมาเขากลับไปช่วยลูกช่วยพ่อช่วยแม่นะครับ มันมีความสุขมหาศาลมากนะครับผมอยากให้ทุกคนคนไทยคิดแบบนี้ถ้าคนไทยคิดแบบนี้ผมว่าสังคมและประเทศชาติจะน่าอยู่มากจะรักกันยิ่งยิ่งขึ้นไป